เอา เอาไงกันต่อดีแล้วเนี่ย บอกไปกันต่อนะครับผมอยู่กับเกม Q.U.B E ไปกันต่อเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยหมุนได้ เอ๊ะแล้วถ้ากูไปยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นไงวะ เอาตก อ๋อ ไป ออกอีกได้ปะ ออกอีกได้ปะ กลัวตกไม่ใช่หรอกนี่ หือ อันนี้หมุนได้ อ๋อหมุนหมุนกลับหมุนกลับหมุนมาทางนี้ครับผม อ่าเรียบร้อย โอ้ยชิวๆสบายๆแค่นี้ แค่นี้ทำได้แค่นี้ก็โอ้ไม่ได้แดกกูหรอก สบายๆโถ อะไรกันเนี่ย เอ้าผิดผิดด้านผิดด้าน เอาเหี้ยลืมเปิดสีแดง โถย เปิดสามขั้นเลยอะ ขอใหม่อีกรอบนึง อ่าฮ่า เอาหมุนผิดด้านอีกโอ้โหไอ้บ้าไอ้ โอ้มันเกมนี้สนุกใช้ได้ครับผมใช้สมองนิดเดียว อ้าว ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง ลงใหม่เลย ฮะ อ้าว พอมาอันนี้ปุ๊บ อ๋อโอเคได้ละได้ละได้ละ โอ้ยเอ้ย ได้ละได้ละ โอ้นี่ทำงี้ก่อน หมุนไอ้นี่นี่ไป หมุนไอ้นี่มา แล้วก็ เออ แล้วก็ไป อุ้ง เออไปอย่างนี้ โถเอ้ยโจแค่นี้ไม่แดกครับผมโอ้โห ระดับไหนแล้วโถ เอ้า ไม่จะไปจะไปจะไปโอ้ทำไมกูเลี้ยวมาทางเนี้ย โถเว้ย The fuck is this เราต้องไปทางไหนวะ เอ้า อืม โอเค ไม่รู้เรื่องเลย เวน ไปทางนู่น จะไปยังไงวะเนี่ย คือเราต้องเอาไอ้นี่นะมาส่งส่งวันนี้ โอเค เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาผ่านมาทางนี้ อ๋อ อ๋อ ได้ละได้ละ เอา ถีบไปถีบไปถีบไป โอเค เอาอันนี้สูงสุด เอาไปไหนแล้ววะ เวรกรรม ต้องทำอย่างนี้ปะวะ อ่ะ อืม กูยิ่งดูกูก็ยิ่งงง เอ้ย ยังไงต่อวะ <laughs> ยังไงต่อวะ เฮ้ย reset ใหม่แม่งเลย แล้วมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ เอามาตรงนี้ อันนี้ขึ้นสูงสุด มันก็จะเกิน อย่างนี้เหรอวะ อ๋อ นี่ไงโถ่เอ้ย แค่นี้เออแค่นี้ เราต้องเอานี่มาตรงนี้ก่อน โอเค มึงออกมา มึงออกมา ออกมา เอ้าเหี้ย โอ้ แค่นี้ครับผม อุ้ย สบายสบายโหแม่งปวดหัวตั้งนานสัส โอเค มาต่อนะครับผม ทางไหนกันดีเนี่ย อ่า ไอ้ต้องหมุนด้วย ต้องถีบด้วย ต้องหมุนด้วยเหี้ยงง เห็นแล้วมันก็น่าใช้อย่างเงี้ยนะ ใช่บอกว่าเนี่ย หมุนแม่งเลย โอ้โถเอ้ย โอ้อันนี้ไม่ได้แดกครับผม แก้ได้ภายในเวลาสามวินาทีปะโถเอ้ยกากา อ่า อุ้ย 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 ไม่จะไปตรงนั้นน่ะ เอ้ย จะไปทางนี้ คือจะไปทางนี้ โอ้ยเชียอีกแล้วอ่ะ มาตรงนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยต้อง walk around going around เหมือนเดิมนะครับผม เอ้ย นั่นไง มันขังกูละ ลูกกลมๆจะไหลมาจากไหน โอ้โห แค่เนี้ย โถ่เอ้ย อุ้ย โถ่เอ้ยโถ่ทำได้แค่นี้เองเหรอโถ่กากกากกากอุ้ย แม่งมาเป็นคอมโบเว้ย ทำไงดีอะเนี่ย นี่ โธ่เอ้ยกาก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 โธ่นี่ ระดับไหนแล้วโธ่ แม่งคอมโบอีกไอ้สัตว์เลย เริ่มจากพอพอเราไม่รู้นะครับผมเราก็ทำการมั่วๆเอาไปครับผม แล้วเทเอาได้ป่าวะ เฮ้ย ทำได้ไงวะ เอาใหม่อีกรอบดิ โอเค เอ้ยไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออก เอาเปิดเปิดเปิดนี่ โอเค หมุนหมุนไปเรื่อยๆ เอา เวรกรรม ไงวะเนี่ย เอากดพีดิก หรือว่าต้องทำอย่างนี้วะ ไม่รู้นะผมก็มั่วๆเอาทีฟ โอ้มันไม่ได้อีกวะเนี่ยดีดเองแม่งเลยสัตว์ โอ้โอ้โอ้ มันไปไม่ได้วะ ใจกูดีดโค้งๆขึ้นไปยังไงเราไอ้เชี่ย อืม <sighs> กูทำไงวะ ไอ้สัส โอ้ย จิกแม่ง ไอ้เหี้ยขี้ เข้าไปทีเด เย้ทำไงวะมัวๆเข้าไปครับผม อืม โอเคแค่นี้แหละ อ่าฮ่านี่ครับผม สบายสบายไม่ยากอะไรอุ้ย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 อะไรกันเนี่ย รู้สึกมันถลายลงมาเรื่อยๆเย้ผ่านแล้วถอยง่ายๆครับผม ผ่านกันไปครับด่านที่สามนะครับผม chapter สามผ่านกันไปจบแล้ว